มาพี่น้องครับ อืม
คือตอนใหญ่แท้
อืมพี่น้องอืม หมวนกลมๆเหมือนกันนะ
อืม มาเรื่องการไม่กินน้ำกัน วันนี้นางเอกบ่ได้เข้า มื้อนี้นางเอกบ่ได้เข้ากอง โอ้ย น้ำเครื่องดูดฝุ่น
มาเด้อพี่น้องครับมากินตำซั่ว หมึกกระดองกันครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาพี่น้องครับวันนี้ได้ตำซั่วปลาหมึกกระดองโตแซ่บๆโตใหญ่ๆมาฝากพี่ฝากน้องไปแซ่บๆน้ำกันครับไปลูกไป เอาเลย ขอ โอ้ยนี่ตัวใหญ่นี่เอาตัวใหญ่นี่แหละนี่ น้ำลายแตกนะพี่น้องโอ้ยนี่ หมุนใส่สินโอ้น้ำลายแตกพี่น้อง กินไปเตี้ยปากไป หมุนใส่สินคำยังไงเลยนี่
อู้มันคำใหญ่โพดเด้อน่ะลุง
โอ้สียานยังแต่ใครใส่ม้วนเส้นก็พาผ่านมาแล้ว <laughs> มาพี่น้องครับ อืม
อือหือ
อืม
นี่จ้ะบ่ะ
อืม อืม
แบบบ่มีหัว เส้นม้วนเส้นม้วนปลาหมึกจ้ะนี่ บ่แม่นเส้นอู้ คือตอนใหญ่แท้
อืมอืมอืม ติดข้อเลย ติดประกันไปเลย
อือหือ
พี่น้อง เสียงตำมีคือเก่าพี่น้อง หมวนกลมๆเหมือนกันนะ มาพี่น้อง อืม
ยังพยักหัว
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
กินแบบ ทำถึงบ่ ทำถึงโหดก็ได้เยอะพยักหัว อืม มาเรื่องการไม่กินน้ำกัน อืม
ครับเนาะ ผักเพิ่งได้กินเลยนะลูกเนี่ย มีประโยชน์หมดละ
มีแปลก
น้อง
มันมีผักอันนั้น
ผักน้อง
ผักชูรส
ลืมหลวกอยู่แบบนั่น ลุงลืมลวก
มื้อนี้นางเอกบ่ได้เข้า มื้อนี้นางเอกบ่ได้เข้ากอง โอ้ย น้ำเครื่องดูดฝุ่น
อืม เอาอ่ะ
ลุงจ๋ากินกับลุงบัง อะไรเนี่ย
อืม
อืม
ครับ
อืม
เป็นไง
แบบ
อืม
อืม อืม
เข้าทางแล้วจ้ะเนาะ
จ้ะ
อืม กินเป็นตาแซ่บเป็นตาซื้อให้กินอยู่ตัวนี้
อืม
มา มาพี่น้องมา
กินก็เหมือนอะไร
อืม กินเลย
อีปิว ประเทศหยังลูกเขาเอิ่นอีปิวอีปิวทุกอย่างเลย
เป็นไง
เขาจะมาคอมเมนต์ เขามาคอมเมนต์ว่า อีปิวว่าซั่น
อันนี้ไว้
กฐินเท่านี่เขาว่าเป็นอาหารของสัตว์อิหยังบุ นี่
นั่นน่ะ คนเลือกกินครับ
แต่ละประเทศเขากินบ่คือกันไง
อืม
เขากินอาหารของเหมือนสัตว์เขาไง
<laughs> ติดอยู่งานอยู่บ่พี่น้องดูบนตัวลุงบ่
I I P I L
อ๋อตั้งใจป่ะ
ฮึประเทศหยังสักอย่างเลยอะฟิลิปปินส์มั้งจำไม่ได้
แซ่บๆ อืม จะเป็นอะไรแซ่บ
ถ้าถ้าถ้าพี่น้องคนใดบ่เชื่อน้องจ๋าที่น้องจ๋าบอกเมื่อกี้นะพี่น้องไปเบิ่งในอั่นคลิปอั่น <laughs> คลิปน้องจ๋าเด้อจ้าอั่น น้องจ๋าปักหมุดไว้อยู่
ยัน
คลิปอันเสือฟ้านะ
ยันคำดีบ่
แม่นญ้อนคำนี้ล่ะ
ยังหู้
แม่น
ไอ้น้องที่เราบอก
<laughs>
อืมแซ่บเนาะ ได้แถมมันแซ่บตัวกินหลายคน เส้นไอ้ตั้มนี่ยอมรับเด้พี่น้อง เหนียวหนุ่มอีหลีเด้ ยอมรับ น้ำเดือดๆนี่นี่น้ำเดือดๆนี่ ทิ่มลงนี่บ่เกิน สามสี่ นาทีนี่เอาขึ้นโลด สุกพี่น้องใส่งาน อืม
อืมลุง
หืม
เออ บ่ง อุ้ยมันเป็นปลาหมึก
เป็นยังเนี่ยเนี่ย
อันแดงแดงเหรอ
หมึกแดง
หมึกแดงค่ะ
อืม พี่น้องใช่ป่ะ น้องตาที่มันบ่ค่อยกินเลย แขวมันบ่ดี มันบ่ดีหรอกมันเจ็บแขวไหมเจ็บแขวจะหน่อยไหม
เจ้าเหงือก
มันบ่ เป็นยังไง
อืมแข็งจ้ะ
ครกนี่ซิมแล้วนั่นลืมบ่ลงเลยนะแซ่บ
<laughs>
รถนี่เด้ออย่าเอารถใหม่เด้อเอารถนี่เด้อเอารถโตโยต้ารถเก๋ง
เออสมัยสิมากล้ากินเบิดละบาดนี้ อืม อืม
ลุงพูละโตมาเชียร์กัน
อืม
อืม เอา มันจะเอามาเชียร์
บ่ลืม
เชียร์
มา
อืม อืม
เอาน้ำใส่กัน แซ่บนะ อืม ครับ อืม อืม เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าพี่น้องมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ่งเป็ดเซเวอร์และน้องจาจาชาแนลน้ำเด้อพี่น้องครับ ตำแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องแล้วคนมักตำพี่น้องเนาะนักกินตำนี่บวิดดอกพี่น้อง ว่ายังก็ว่าโหลดเอาสำหรับมื้อนี้ผมกำลังสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพรไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ